มาแล้วจ้า รัฐบาลไทย ชุดใบฟ้าพารวย อาจารย์กรกาฬสินธุ์ฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery กันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคมเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆ แนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางชุดใบฟ้าพารวยของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางของแอดพี่ตกท้ายด้วยแนวทางของหมาน้อยคอยรักเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนมาจากด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางก็ได้พี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์กันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 2 พฤษภาคมเพิ่นก็ให้เขาตัวเด่นหลัก6แล้วจ้ะเลขออก 06 ให้เขาตัวเด่นหลัก 6 2 ตัวล่างพี่น้องนั่นก็คือ 06 พี่น้องเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ 16 พฤษภาคม 2568 กันต่อเลยจ้ะซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนล่างเนาะจ้ะไปที่ 6 กับ 9 บน 6 ล่าง9เด้อพี่น้องเด้อซื้ออิหยังก็ได้ให้มี 6 กับ9เนาะจ้ะ ตัวเด่นพี่น้อง ต่อโดยแนวทางชุดใบฟ้าพารวยเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยมาให้แล้วเนาะจ้ะชุดใบฟ้าพารวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ชุด 3 ตัวที่ให้ก็คือ 563 564 และ 594จ้ะต่อโดยชุด 2 ตัวหลัก 6 ก็คือ 63 64 และ 65 ต่อด้วยหลัก9ให้ไปที่ 93 94 และ 95เด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะจ๊ะให้เขาอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันเนาะจ๊ะแนวทางของเพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ๊ะให้เขาให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อยๆเนาะจ๊ะบ่ทำให้ผิดหวังพี่น้องตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อแอดมินแนะนำให้พี่น้องติดตามแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะจ๊ะบ่ทำให้ผิดหวังพี่น้องตามต่อกันเลยจ้า ไปเบิ่งต่อแนวทางชุดต่อไปก็ได้จ้ะแนวทางชุดต่อไปก็เป็นแนวทางของแอดพีเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568แนวทางชุด2โตบนล่างแล้วจ้ะ บนก็คือ23 43 29และ49จ้ะล่างให้ไปที่83 86 87และ89เลยพี่น้องเด้อบน23 43 29และ49ล่าง83 86 87และ89จ้าแนวทางของอาจารย์พี่จ้าแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของหมาน้อยคอยรักเนาะจ้า รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16พฤษภาคม2568ชุด3ตัวบนเนาะจ้าให้ไปที่412 422 413และ423เนาะจ้าชุด3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ412 413 422และ423จ้ะแนวทางแอดหมาน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อด้วยชุดสรุปบนเนาะจ้ะ เน้นให้ไปที่12 22ตัวร่องก็คือ13กับ23เด้อพี่น้องเด้อชุดสรุปบนเน้น12 22ร่อง13และ23จ้ะต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างกันต่อเลยจ้ะ นั่นก็คือชุดสรุปล่างเนาะจ้ะชุดสรุปล่างงวดประจำวันที่16พฤษภาคม2568เน้นให้ไปที่79 70ตัวรองก็คือ69กับ60เด้อพี่น้องเด้อเน้น79และ70รอง69และ60นะจ๊ะสังเกตได้ว่า60ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาออก06งวดนี้ก็อาจสิออก60ก็เป็นได้นะจ๊ะอีหยังก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะพี่น้องเนาะแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ๊ะ ชุดสรุปล่างเด้อพี่น้องเด้อ ต่อด้วยโต๊ะเน้นเนาะจ้ะโต๊ะเน้น2ตัวล่างพี่น้อง เน้นเม็ดเดียวแขนๆเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทย16พฤษภาคม2568เน้นหนักเน้นแขนๆนั่นก็คือ70จ้ะ7007เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ้ะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะจ้ะแนวทางของอาจารย์พี่หมาน้อยคอยรักแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า